นี่หลักเขตรถไฟนะตรงนี้ แต่ก่อนมันมีหินนะตรงนี้นะ
เริ่มแรกเราก็จะลงกล้วยก่อนนะคะ ก็มีกล้วยมีมะพร้าวนะคะ เราก็เริ่มเอามาลงยังไม่มากค่ะ เพราะว่า เรากำลังหาพันธุ์อยู่นะคะ ว่าเราจะเอากล้วยพันธุ์ไหนที่จะมาลงแล้วทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาโดยเร็วนะคะ ก็มีกล้วยหอมแล้วก็กล้วยน้ำว้า อันนี้ก็ต้นยังเล็กอยู่นะคะ เราเพิ่งย้ายมา เนี่ยค่ะก็ในเนื้อที่7 ไร่ เราก็จะมีสระน้ำด้วยนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ทำรั้วค่ะ เพราะว่าเราค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่า ทุนเราน้อย เราก็เริ่มที่จะทยอยทำไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เพื่อให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา ก็อีกไม่นานนะคะ ก็ประมาณ ปี2 ปีนะคะ ก็จะเห็น เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ นะคะ อันนี้สระนี้ก็จะเป็นการขุดโดยโครงการของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ ทางภาครัฐได้มา ขุดให้นะคะ อันนี้ก็ลึก3 เมตรนะคะ ในเนื้อที่ บริเวณสระนี้ก็น่าจะประมาณ ตีไปเลย1 ไร่นะคะ เพราะว่ามันกินพื้นที่เยอะมาก เพราะว่าในแปลงที่ขุดสระนี้ก็เนื้อที่ ในเนื้อที่3 ไร่ตรงนี้ค่ะ รวมเบ็ดเสร็จที่เราจะทำจริงๆก็เนื้อที่7 ไร่นะคะ เราจะทำการเกษตรผสมผสาน นะคะ คือเราจะปลูกหลากหลายนั่นเองแล้วเราก็ทำแบบควบคู่กันไปกับทำนาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็ยังไม่เป็นรูปร่างขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ เราก็ทยอยทำมีเวลาเราก็มาทำนะคะ แอดก็มีอาชีพเป็นเกษตรกรนะคะ ค่ะอาชีพเกษตรกรก็มันเป็นอาชีพที่ทำให้เราแบบ ถามว่าลำบากไหมมันก็ลำบากนะคะ แต่ว่ามันสุขกายสุขใจแล้วก็ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ด้วยค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้สารเคมีเราใช้พวกอินทรีย์ต่างๆ อินทรีย์จากการทำปุ๋ยหมัก อินทรีย์จาก ขี้วัวขี้ควาย แล้วก็อินทรีย์ที่เราทำขึ้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นมูลขี้วัวนะคะ ขี้วัวขี้ควาย เพราะว่าเราเอามาแล้วเราก็ มาตากให้มันแห้งนะคะ เพื่อที่จะให้มันได้ระเหยความเค็มออกไปให้หมดก่อนนะคะ อันนี้เราก็ตากไว้1 ปีเต็มๆแล้วนะคะ เราก็จะทำการที่จะเอาไปใส่ผักนะคะ เราใช้อินทรีย์นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ